วันนี้ที่ Center Point Studio หนึ่งความฝันจะเข้าใกล้ความจริงยิ่งขึ้น ความฝันที่จะเปลี่ยนชีวิตด้วยการคว้าเงินรางวัล 10 ล้านบาทจากลิสเตอรีน
อยากมีบ้านที่เราได้สร้างเป็นของตัวเอง ได้ทำด้วยตัวเราเอง
เราอยากจะเปิดร้านอาหารเล็กๆ เพื่อเป็นแบบธุรกิจของครอบครัวตรงนี้ค่ะ จริงๆ เราตั้งใจที่จะเอามา พัฒนาการศึกษาทางด้านดนตรี
เกมการแข่งขันซึ่งใช้ทั้งเสียงร้องและสงครามจิตวิทยา แรงกดดัน และการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที
คุณคิดว่าการแสดงเมื่อสักครู่นี้ของคุณ คุณชนะหรือเปล่าครับ
โอ้ยหนูกลัว
ผู้เข้าแข่งขันจะดวลกันแบบเพลงต่อเพลง จากนั้นการแสดงจะถูกโหวตโดยกรรมการ 101 คน ซึ่งเป็นผู้มีใจรักในเสียงเพลง
ครับผมคริสนักร้องนำของวง Shining Star จากค่าย Love Is ครับ
อภิสิทธิ์ณตะกั่วทุ่งครับ เป็นโปรดิวเซอร์และนักแต่งเพลงค่ายสหภาพดนตรีครับ
ครูเอบุษกรผู้วารีค่ะ Voice Trainer จากบ้านครูเอ F11 ค่ะ ใครที่ร้องเพลงจากหัวใจ แล้วส่งมาถึงใจครูเอได้ คนนั้นจะได้โหวตจากครูเอไป1โหวตแน่นอนค่ะ
และอีกหนึ่งเสียงสำคัญใน 101 บน W นักร้อง นักแต่งเพลง โปรดิวเซอร์ เจ้าของบทเพลงประทับใจมากมาย คุณหนึ่งณรงค์วิทย์
คุณมันตัวจริงอ่ะ ถ้าพลาดจาก10 ล้าน ก็รอมาร้องเพลงละครของพี่ได้
สิ้นสุดการแข่งขันวันนี้ จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็น The Winner Is ประจำสัปดาห์ และได้กลายเป็นหนึ่งใน 8 คนสุดท้ายที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ grand finale เพื่อชิงเงินรางวัล 10 ล้านบาท ในสัปดาห์ที่ 9 ของการแข่งขัน และการแข่งขันเพื่อหา The Winner Is ประจำสัปดาห์คนที่ 3 กำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ The Winner Is นะครับการแข่งขันที่ร้องเพลง 6 เพลง เพื่อคว้าเงิน 10 ล้านบาท และในซีซั่นที่ 2 นี้นะครับ สนุกตื่นเต้นและเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มต้นกันที่การจับสลากประกบคู่ครับ
กติกาการประกบคู่ ในสัปดาห์นี้จะมีผู้เข้าแข่งขันที่มาไล่ล่าเงิน 10 ล้านทั้งหมด 7 ทีม รายการจะทำการจับสลากเพื่อหา
คุณแชมป์สุทธิศักดิ์ครับ
6 ทีมที่ต้องมาประกบคู่แข่งกันในเพลงแรก
คุณนุ้ยสิบโทหญิงประภาสินครับ คุณดิว นิปุนครับ มิลซิกส์ คุณเจมส์บอนด์ คุณแอนนี่
และจะมีหนึ่งทีมที่โชคดีคว้าสิทธิ์ผ่านได้เข้าไปรอในรอบต่อไปโดยไม่ต้องแข่งขัน และผู้ที่ถูกจับสลากประกบคู่ที่ต้องแข่งกันเป็นคู่แรกในวันนี้ก็คือคุณแชมป์สุทธิศักดิ์กับคุณนุ้ยสิบโทหญิงประภาสิน
สวัสดีครับแชมป์นะครับตอนนี้ทำอาชีพแปลข่าวฟุตบอลครับลงเว็บไซต์ครับแล้วก็ตอนคืนก็เล่นดนตรีด้วย ตอนเด็กๆที่บ้านมีฐานะปานกลางครับจนวันหนึ่ง พ่อแม่เป็นหนี้ ทุกอย่างก็ พลิก หน้ามือเป็นหลังมือครับทุกวันนี้ก็ไปทำงาน เข้า9 โมงครับแต่ต้องตื่น6 โมงครึ่งเพราะว่าต้องเตรียมอะไรเกี่ยวกับลูกไปโรงเรียนใช่ไหมแฟนผมก็ต้องไปส่งผมเลิกงาน6 โมงก็กลับมากินข้าวกับครอบครัวสักพักหนึ่งจนลูกหลับผมก็ออกไปทำงานกลางคืนเล่นดนตรี เหนื่อยเหนื่อยครับแต่ว่ามันโชคดีมันเป็นโชคดีของผมผมทำงาน ที่ผมชอบทั้งคู่เลย ถ้าได้10 ล้านใช่ไหมครับ ก่อนอื่นต้องเอาไปใช้หนี้ครอบครัวก่อน แล้วก็ ถ้าขาดเหลือไงก็ เก็บไว้ให้ลูกเป็นอนาคตครับ ก็ไม่ฝากอะไรถึงคู่ต่อสู้นะครับแค่อยากจะขอนะครับ ขอให้ผมได้ร้องเพลงสุดท้ายในรอบสุดท้ายของรายการนี้ก็พอครับ
สวัสดีค่ะสิบโทหญิงประภาสินอเนกสุวรรณีนะคะชื่อเล่นนุ้ยค่ะปัจจุบันรับราชการอยู่กองดุริยางค์ทหารบกค่ะเป็นนักร้องของกองทัพบกนุ้ยมีความรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่และมีเกียรติสำหรับตัวนุ้ยและครอบครัวนุ้ยมากค่ะ ที่มารายการนี้นะคะถ้าพูดตรงๆเลยนะคะเงินค่ะ <laughs> มันนี่เท่านั้นค่ะ ก็10 ล้านบาทนี้นะคะคือนุ้ยต้องเอาไปดูแลพ่อแม่อยู่แล้วทีนี้ตอนนี้นุ้ยก็มีครอบครัวใหม่ขึ้นมาครอบครัวหนึ่งเพราะว่านุ้ยเพิ่งจะแต่งงานเราอยากจะเปิดร้านอาหารเล็กๆโรงเรียนสอนร้องเพลงเล็กๆเพื่อเป็นแบบธุรกิจของครอบครัวตรงนี้ค่ะเพื่อให้กับลูกๆของเราด้วยเพราะว่านุ้ยวางแผนว่า ยังไงเนี่ยปีนี้ภายในปีนี้เราก็ต้องมีลูกให้ได้ มั่นใจว่ามีประสบการณ์มากสูงทีเดียวเพราะว่านุ้ยร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ18แล้วประสบการณ์ตรงนี้เราได้เก็บเกี่ยวมามันก็ทำให้เรารู้ว่าเราอะไปในทางไหนเราร้องแนวไหนนะคะก็ตอนนี้ก็บอกไม่ได้นะคะยังไงต้องไปเจอกันบนเวทีนะคะ
คุณแชมป์สุทธิศักดิ์และคุณนุ้ยประภาสินครับ ทั้งสองคนจะมาร้องเพลงให้เราฟังนะครับเป็นเพลงแรกบนเวที The Winner Is ด้วยนะครับทำให้เต็มที่นะหลังจากนั้นจะเป็นหน้าที่ของ101โหวตบน W นะครับจะเลือกว่าคุณชอบใครมากกว่ากันถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มต้นกันที่คุณแชมป์ Because I Love You เชิญครับ
If I got down money and I'd play with you. If I cross the messenger and try to be with you, would you ever let me down? If I climb the highest mountain, take the whole your time. If I said that I will love you every single night, would you ever let me down? Well, I'm sorry, I guess I cannot say just stay worry. I'm so worried that you let me down. Because I love you, love you, love you. So don't let me down. Because I love you, love you, oh, love you, love you, love you.
เอาละครับ101โหวตวัน W ครับเผื่อใจไว้ก่อนนะครับอีกครึ่งหนึ่งคุณนุ้ยกับเพลงขอเป็นคนของเธอเชิญครับ
จากวันที่พบกัน จากวันที่พบเธอ ฉันยังจำยังตื้นตัน เธอรับฉันไว้ในใจ เธอให้ความผูกพัน ที่ฉันไม่เคยได้จากใคร ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจฉันให้เธอ ยืนยันจากใจสิ่งใดเธอต้องการแม้จะเหนื่อยฉันไม่หวั่นทำได้เพื่อเธอ ตอบแทนที่เธอให้ความรักตอบแทนที่ดีเสมอจะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวัง ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจ ฉันให้ เธอ
โหยอดเยี่ยมมากครับผมว่ากองทัพบกต้องภูมิใจในตัวคุณมากๆเลยแหละครับ101โหวตวัน W ครับตาคุณเลือกแล้วล่ะครับว่าคุณเลือกคุณแชมป์ หรือคุณเลือกคุณนุ้ยเชิญโหวตครับ และตอนนี้นะครับ101คนบน W ทำการเลือกเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ขอดูคะแนนครับ80 ต่อ 21 นะครับคะแนนห่างกันมากเหมือนกันนะครับและตอนนี้ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสด 50,000 บาทจากธนาคารกรุงศรีถ้าคุณมั่นใจว่าคุณได้ 80 อย่ายุ่งกับเงินก้อนนี้ แต่คะแนนห่างๆแบบนี้ประเมินตัวเองอย่างยุติธรรมนะครับว่าใช่คุณไหม ถ้าคุณยังไม่พร้อมสำหรับ10 ล้าน 50,000 บาทนี้ผมว่าเป็นการเลือกที่ฉลาดมากเลยนะครับ คุณนุ้ยครับ วันนี้คุณชนะหรือเปล่าครับ
คิดว่าชนะแน่นอนนะคะเพราะว่ามั่นใจมากๆใช่ค่ะเพลงนี้นะคะตอนร้องเนี่ยหน้าของแฟนลอยมาเลยนะคะ
เห็นคะแนนแล้วด้วย80 ต่อ 21
เรากำลัง in love กันด้วยตอนนี้เพราะเราเพิ่งแต่งงานกันนะคะเราก็แบบหน้าเขาลอยเพราะเพลงนี้ตั้งใจร้องให้เขาอยู่แล้วอะค่ะ
เขาดูอยู่ไหม
เขาดูอยู่ค่ะ
ทักทายหน่อยทักทายหน่อยหมอ
ที่รักเขารักตัวเองนะเขาไม่เอาเงินก้อนนี้เขาเอา10 ล้านไปให้ตัวเองนะคะ
<laughs> คุณก็มีเหมือนกัน
ครับผม
ทักทายคนที่บ้านหน่อยเร็ว
สวัสดีเทมโปด้วยนะฮะลูกชายผมนะครับชื่อเทมโปนะครับ
แค่นั้นเองเหรอ
แฟนผมด้วยนะครับชื่อหมิว <laughs> ลืมแฟนซะงั้น
อยากบอกอะไรกับคนที่เขาเชียร์อยู่ที่บ้าน
ก็ วันนี้ผมพยายามทำเต็มที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ผมคุกเข่าอ้อนวอนขอความรักจากข้างบนนะฮะคงไม่ใจร้ายไม่ให้ผมนะครับ
โอ้ย คิดให้ดีนะครับคิดให้ดีผมรู้ว่าคุณมาเพื่อ10 ล้านอยู่แล้วล่ะแต่คะแนนห่างแบบนี้ต้องพิจารณาตัวเองแล้วก็ประเมินดีๆอย่างฉลาดด้วย กลับไปแบบมือเปล่าผมไม่แนะนำนะครับ ผมจะนับถอยหลังจาก3สิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 50,000 บาทก้อนนี้นะครับ3 2 1หมดเวลาเก็บเงิน หนึ่งคนวันนี้จะเข้าใกล้เงิน10 ล้านบาทมากยิ่งขึ้นและอีกหนึ่งคนจะกลับบ้านมือเปล่าแน่ๆแล้วนะครับ แต่เขาเลือกแล้ว ด้วยความภาคภูมิใจในตัวเอง101คนบน W ครับคุณเลือกใครครับ คุณนุ้ยครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ชายคนนี้ด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยครับ คุณแชมป์ครับ เชิญครับ
ช่วงหน้านักร้องสาวเสียงใส ที่ต้องพบกับคู่รักอดีตศิลปินร็อก สักครู่